มาแล้วมาแล้ว
ตอนเก็บกี่นาที
แรกปุ๊บติดต่อเลย
ติดเยอะป่ะติดต่อเยอะป่ะ
ไอ้จ้าโอ้โห
ติดเยอะป่ะพี่
ลึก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 อย่าเดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าตี้เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เขาแก้เสื้ออย่างนั้นแหละ
ถอดเสื้อโชว์มาได้
อากาศร้อนอย่าช้าอย่าช้า
เดี๋ยวผมต่อ Kon Khon Pla นะครับ วันนี้มี meeting เสือร้ายฟิชชิ่งนะครับนี่เขื่อนแม่กวงอุดมธารานะครับดอยสะเก็ดเชียงใหม่ นะเดี๋ยวตามดูบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวจะตกปลาด้วยนะครับ อีลุงกัดก็เตรียมของแล้วนะครับ นี่นี่นี่ <laughs> เจอกันครับผม ดูบรรยากาศกันครับ นี่เรือตัตตี้หรือเปล่า นี่เรือใครครับ เรือออนะครับ บรรยากาศ เอาเรือลงนะครับ นี่ คึกคืนดีนะครับ เสือร้ายฟิชชิ่งเฮียขยักนะครับนี่ ก็มีหลายลำนะนี่ของคุณลุงนะครับคุณลุง ไอ้ตัตตี้นะครับนี่ของปูเอ็ดนี่ของปูเอ็ดนี่ตัตตี้นะครับนี่อ๋อเรือตัตตี้ครับผม เนี่ย เดี๋ยวขอไปผจญภัยต่อนะครับ จัดยำบ่าย ย่างวัวกันแล้วครับพี่น้อง
ผมยอกมากำ30 ปลาย30 ปลาย
ดู30 ปลายเลยครับโอ้โห
มันจะเมียนไอ้กัดนะครับ
คนหนาวลุกครับ
พะเยาของเมียนมาแล้ว
น้ำมันได้น้ำมันลง
ปืนกับมันเนอร์ จริง
ปวด
กูได้เป็นคลิปแบบละกา
เหลือเอ็กคนเดียว
เราไม่มาละ
แล้วเอ็กจะมาเหรอเมื่อคืนเอ็กอยู่เพียงดาวอยู่เลย
โทรหาก่อนครับเอ็กอะ เฮ้ยสาวๆชงเหล้ามาแล้ว ไม่นะ
ใช่ครับ
โทรหาอย่างเงี้ย
มาครับมา
อ๋อไม่รับหรอก ครับ
อะไรนะครับ
ทางตันครับ
ตันแล้วครับ
ตรงนี้เป็นต้าเรือครับผม
ยา เอาอีไปเลยอ่ะมันจะรุดอยู่แล้ว มันรุดไปเฮีย
อย่างมาบอกว่านะครับไปตรงนี้เลยครับเนี่ย
ตามทางไปเนี่ย
นั่นไงมันจะมีร่องในน้ำตื้นมกล้อเองครับเนี่ย
ได้อยู่ครับ
มันจะพ้นหมู่เฮาครับ
พอลงไปแล้วเอาเรือขึ้นรถปิ๊ก
จะมาพ้นหมู่เฮา
มันจะพ้นหมู่เฮาหน่อยครับโอ้พี่ช่วยกันด้วยมันจะพ้นหมู่เฮาครับ
ปลาแม่กวงครับผมปลาแม่กวง ไม่ป่ามนะครับไม่ป่ามนะครับ <laughs> มี นี่ไหนใครบอกว่าแม่กวงไม่มีปลา
เอามาเนี่ยอย่าง
โอ้ยไม่คอกเนี่ยเขียวแล้วพอแล้ว
เอาไปเผาเนี่ย
เขียวแล้วว่า
กัดซิงกิ้งครับทหาร
ชิงกิ้งนะครับ
บุโคตรเห็นนะฮะ
<laughs> ตัวเล็กนะครับปล่อยนะครับ เก็บของกันครับผม
ไฟกำลัง ติดเลย
ครับเก็บของก่อนนะครับ เก็บเรือแล้วนะครับตอนนี้ ยามเย็นที่แม่กวงนะครับ โอ้
เราดึงข้างนู้นเรียง
อันนี้ซ้อนสามครับซ้อนสาม
สีส้มอ่ะยัง ดึงอ่ะดึงแน่นๆมุงครับเทเลอร์นี่
นี่ครับบรรยากาศปาร์ตี้นะครับตอนเย็น
นี่ได้อยู่ไหมเนี่ยได้ไหม นี่นะ ไม่ใช่ ได้เนี่ย เอาออกปาดไปออกอ่ะ อ๋ออันนี้ละ
เรามีวัวหันครับวัวหัน เชฟหนูนะครับเชฟหนู
โอ้มีดมันคมลูก
คมเตะ
กันเอาเก้าอี้ขยับเข้ามา ก็จะได้ถอยง่ายๆมันมีระยะ
นี่จะไปเดือด
ก็ตอนแรกว่าจะปอกกินกันเองนี่แหละเปิ้ลเนี่ย
บะหมี่นะเมียพอเริ่มมีไข่นะนี่กินกันไม่ได้นะ
นี่ก็ขลำ
มันเข้ากันนะเอาแอปเปิลมาตัว
ไปเรื่อยนะบุเอนนะ
ไอ้ก็1,500 เหรอ
จ้า กูจะไม่ได้มาแล้ว
1,500มาต้อง3,000นะ
น้องมาชงล่างมาลงมา
<laughs>
เข้าห้องน้ำเหมือนน่ะ
เปิด
ปิว
เป่าฟู่อยู่ในคลิปได้ยุ่งเลยนะ
มาแล้วครับเอ็กเจียงใหม่ กิ้ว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 
สามชาสามชา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปลงน้ำ
สวัสดีครับ
ลงไปพูดเลย
ลงไปเลยลงไปเลย
จะไปไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
ไปเลี้ยวได้
ผมไม่ได้เลิกตกปลานะติดภาระ
มาเชือกมานะบอก
เชือกได้แล้วได้แล้ว
นี่ไง
โดนละเอาพี่
เอาละไหน
เอาแล้ว ติดถอยหลังถอยหลังถอยหลังหน่อย เฮ้ยพี่เขาเพิ่งมา
นอนไม่แต่เจ้าอะ
อ๋อพี่มาเจ้าแล้วกะ
แต่เมื่อวาน
เอายัง ไม่เล่าเอายัง
ผมตั้งอยู่
อ๋อ แล้วพี่ไม่เดินมาชนผมผมก็เดินไปชนพี่นะดิ
อ๋อ
กินทั้งวันเลยนะเอาพี่มาขอชนหน่อย จะวันแดงหรือเปล่าใช่ป่ะ มา
ลงมติ
โอเคครับยกยอดไปรอบหน้า
สวัสดีครับ
ปีหน้า
เปิดบึ้งบึ้งใช่ป่ะ
แม่เสียงมา
อะไร
แรกๆนะครับหรือ
ว้าว
ศึกษาเลย
เดี๋ยวบึ้งบึ้งเลยดีกว่าจะได้เหมือนเงา
กำลังกินเบียร์ลำ
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบ
นะกำลังเอาไปแอมน้ำ
ดูแสงมันสิครับดูแสงมันสิ
ไอเอก็มาเหรอ VR 12อ่ะ
ไอเอนะสรุปอ่ะ
ไอเอแล้วก็นี่กับอันนี้ช่างจูนอ่ะที่ซ่อมเรือ VR
สุดจริงครับแสงแบบ ปาบเลยนะครับ
เรือเหลืองอ่ะ
เรือ VR นี่แหละแต่ผมว่าเป็นมัน
จันหัวไป
โอเคแล้วอ๋อได้ถ่ายรูปเป็นคนเป็นคนไปแต่ว่าครั้งไอ้กัดแบบมีแบบมุดอ พี่ไปถ่ายรูปไว้กัดเธอกำได้ป่ะพี่
ได้
ครั้ง เนี่ยค่ะ ไม่ใช่ถ่ายตอนอยู่บนเรือแค่แบบมีรูปบนเรือคนเดียวอ่ะแล้วถ่ายรูปบนเรือแล้วก็จะได้พี่จะได้ลงทีเดียวไงว่า รูปรวมแล้วก็รูปเดียวเดียวเดียว
มือผมถ่ายแต่งน้อยไปแล้วเปิดแฟลช
มีอ่ะแฟลชเปิดไงไม่รู้อ่ะ
ทั้งตัว
ฮะ
เพราะว่าใจเหยื่อน้อย
โดนใหญ่
ตัวใหญ่อ่ะ
ดู
เอาใบพัดตีแล้วอย่างพี่ตี
วัดเวทอย่างเดียวเลย
อ๋อเน้นใหญ่เลยเนาะบึ้มเนี่ยเนาะ
ตัวเล็กครบบ่อยขนาดเหมา
มอกไหนมอกกึ่งโลอย่างเงี้ยปอกแป๊บปอกแป๊บอย่า
ไม่ถึงกึ่งโล
3-4 ขีด3 ขีดนะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเนอะพี่1 2 3 1 2 3
ที่นี่บราซิล
โอ้เอาแล้วเว้ย
สวยสวย
เนี่ยไฟมันใส่มันค่อย
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่
สองหลังพี่คนเดียวหรือเปล่า
โอ้
จริง
มาแล้วมาแล้ว
ตอนเก็บกี่นาที
แรกปุ๊บติดต่อเลย
ติดเยอะป่ะติดต่อเยอะป่ะ
ไอ้จ้าโอ้ย
ติดเยอะป่ะ
ลึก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 อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวจะได้เป็นเจ้าตี้เดี๋ยวก่อนใจเย็น
เขาแก้เสื้ออย่างนั้นแหละ
ถอดเสื้อโชว์มาได้
อากาศร้อนอย่าอย่าอย่าช้าอย่าช้า
ผมว่าเกเรใส่เสื้อกัน
โอ้ขา
ก็
เสียดายกว่าจะมาสักตัว
ตาตอนหย่อนตอนหย่อนตอน
เปิดเพลงเสียงดังหรือเปล่า
ไม่ครับเอาเลยตามสบายพี่ตามสบายเลยครับ
ตอนหย่อนตอนตอนจานโนจานโน
เดี๋ยวมือยังไม่ว่าง
เอ้า
มาพุทธกัน สองลำเลย
ลำ
ขากล้องกันต่อ
เฮ้ยเอาว่า
ไม่เป็นไรครับ
ขยับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวโป๊กก็รั้วตกละ
ว่ามันเก่งกามาเนี่ย
แสงมันกำลังได้เลยนะเนี่ย
นี่ละ
พี่
เข้าเมียน
ฝากตัวด้วยครับ
ภาพน้องก่อน
ประธานเมียนม่งมากินเตอร์เฮานะครับวันนี้
สอนเยอะสดกำเนิดเมียนม่งนี่เทพเยอะสดอ่ะ
เนี่ยป่าไปป่าไปแล้ว
ใครหูสูตรพ่อ
หายแซบหมดแล้วตอนนี้
โอ้
โหเอาไปกินหมดละ เออครับพี่หน่อยมาเลย
นี่
อย่าเพิ่งลง
เดี๋ยวจะกลับแล้วนะครับนี่ โลไลท์นะครับนี่โลไลท์
แม่ใช่แบบจะป่าแคมปิ้งเนี่ย
ตอนเรา